พี่ครับตุ่มๆงามๆเลยครับดอกนี้ครับ บุ้ยขาไหม
แข็งปกเลย
อืม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับมื้อนี้ต้นกับกรกับท้าวขอหลอครับพี่น้องสิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วครับมาลุ้นนำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ พี่ครับพี่น้องครับดอกแรกแห้งหมานครับดอกแรกพะนะจุ่มแรกเลย
ดอกแรงเลยสามดอก
เออสามดอกจุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่าดอกมันสิเริ่มอันนี้จักหน่อยเนาะแมงมันกิน ย่างเข้ามาก็พ้อเลยเด้ครับพี่น้องครับนี่ อยู่ในป่าตอนนี้หกโมงเช้าครับพี่น้องแต่ว่า พอย่างเข้ามาในป่าน่ะมันมืดนะครับใบไม้มันหนาแรงครับ ฝนรินไว้ก่อน ฝนก็เริ่มรินครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งครับ มื้อนี้ดินแห้งๆจักหน่อยครับพี่น้องเห็ดมีแต่ดอกงามๆ พุ่นครับพี่น้องครับสองดอกครับเห็ดปวก เห็นไหมก่อนเห็นสองดอกบ่
ติดกันเลย
เออไม่ติดกันเลย
อืม
พี่ครับพี่น้องครับเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้องครับ บางหม่องก็เกลี้ยงบางหม่องก็มืดนะครับพี่น้องครับหม่องใดมันมืดอีหลีผมก็สิเปิดไฟแยงไฟให้เบิ่งครับ
เฮ็ดหยังอะจ้ะ
เห็ดละโงก พ้อบ่ขอรอทางพุ่น นี่ครับพี่น้องครับเห็ดไข่ครับ โดนๆพ้อเที่ยครับเห็ดไข่ขาว มันสิแข็งๆค่ะเหรอเห็ดไข่ขาว เห็นบ่
เพื่อนยังไปเป่าว่าเฮ็ดดินมัน
บ่มันสิมันสิเป็นขาใหญ่ๆแข็งๆดอกแข็งๆพุ่นดอกหนึ่งอีกก่อนดอกน้อย
นี่
จุ่มหนึ่งเออนั่นแหละ ไข่เห็ดละโงกครับพุ่นสองไข่เลย สองดอกครับพี่น้องครับเห็ดเขาไข่
อื้อหือดอกบักงามเลย
สามดอกมันต้น ติดกัน เห็ดปวกครับเห็ดปวกดอกเดียวครับ พี่ครับพี่น้องครับเห็ดเขาไข่แต่ว่ามันเฒ่าแล้วครับพี่น้องนี่ ให้มันเป็นเชื้อครับ พี่ครับดอกหนึ่งครับ ดอกตูมครับดอกตูมพี่ มีห้อยแมงกินน้อยหนึ่งนะครับ งามคักดอกนี่ เห็ดเผิงขี้จั่วครับพี่น้องครับนี่เป็นยาระบายอ่อนๆถ้าผู้ใดท้องอืดท้องเฟ้อนะครับพี่น้องครับรับรอง พี่ครับพี่น้องเห็ดดอกบักอวบดอกบักบือดอกบักอื้อครับดอกบักบือแล้ววะ นี่ครับงามๆเลยครับพี่น้องครับ อืม อันนี้คือทั้งหน้ามันนะครับเนาะทั้งหลังมันนี่ แล้วตัวนี้ทั้งล่างนี่ครับนี่ นุ่มๆจังซี่แหละครับ เอาไปนึ่งใส่ปลาดุกครับพี่น้องแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแซ่บๆนี่ครับพี่น้องเห็ดเผิงขี้จวกอีกแล้วครับนี่ เห็ดเผิงขี้จวกนะครับเนาะบางหม่องเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงขี้ตด นี่ กินแล้วก็สิจวกสมชื่อครับพี่น้องครับนี่ งามๆเลยครับ เห็ดปวกครับพี่น้องครับ เกิดอยู่สองดอกนะครับเนาะ ได้หม่องละดอกสองดอกไปแล้วครับพี่น้องเอาไปเติมกัน ก็สิได้แกงอยู่ดอกครับ แม่นสี่ดอกอยู่บ่พอละ
เนี่ย
หนึ่งสองสามอันนี้สองดอกติ
สองดอก สอง
แม่นอยู่บ่ครับ
แต่มันขาเดียวกันไหมครับเออมันต่อกันมานี่
บ่ เอามาขอรอมา มาเบิ่งครับพี่น้องครับมันจักดอกกันแท้ นี่ขาเอาขามันมา
เอาดอกเดียว
นานงาน
อืม
มันดอกใหญ่ครับพี่น้อง
มันติด ราก
อืม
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 ดอกใหญ่ อีกสองดอกดอกตูม พี่ครับดอกหนึ่งครับ
ดอกหนึ่ง
อืม ไหนมาดูเอา
อืม ครับ
<laughs> ไอ้คน นั่นสิวันไหนเอามาดูหน่อย โอ้ยพี่น้องเนาะ ดังเบาๆเด้อนี่เด้อตำปนมาเลี้ยง พุ่นครับให้กี่เท่าอยู่ครับให้กี่เท่าอยู่ไกลๆพุ่นครับพุ่น ดอกงามแข็งแสบครับนี่ ยังไรก่อน ฮะ อะไร เห็ดอะไรไม่รู้ ใส่
ดอกใหญ่
โอ้ อ๋อให้เผิงตองต้นนี้ สองดอก
ติดกัน
บ่บ่ เห็ดผึ้งตองครับพี่น้องครับพุ่น
มันติดกัน
อืม
เป็นแฝด
งั้นบ่เอาหลังมาเบิ่งกันไหนก่อน
อืม
โอ้ยเออตัวนี้คือสิบ่ได้ดอกนี่
อันนั้น อืม
ตัวนี้นอนขึ้นแล้วครับนี่บ่ได้จ้อย
นี่ที่เขา
ฮะมีขี้เถ้าพร้อม นี่ครับดอกนึงครับ อีกดอกหนึ่งมันอยู่ในในพูนี่ก่อนเอาขึ้นมาแล้วครับ อยู่ในอุ้มครับ เห็ดมันปูครับพี่น้องครับสีชมพู ออกเป็นแพร่เลยครับปูน
อะไร
พุ่นนะบอกหลายเลย ออกเป็นดงเลยครับ พี่น้องครับเห็ดขี้เถ้าครับมันกำลังไหลมาให้ก่อน อันนี้ต้นเก็บเองนะครับผมยันไอ้ก่อนเรา ตัดขาบ่ค่อยอันนี้ปานใด นี่ครับสวยๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ดอกนึงครับนี่ กำลังสิขึ้นใหม่ครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ยได้ตั้งแต่อันนี้มัน ได้แต่ดอกมันครับขามันบ่ได้แล้วครับนี่เริ่มสิบานแล้วเนาะ ดอกนี้เห็ดเกลือเด้อครับนี่ ดอกงามครับครับพี่น้องครับดอกนี้ ดอกตูมครับ พี่ครับดอกหนึ่งครับ ตูมตูมเมืองสีบานครับนี่ เห็ดไข่เขียวเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับเห็ดเพิงเขากี้ครับ โดนๆนะครับจังพอ อีกป้าหนึ่งพอหลายหลายป้านี่โดนๆจังพอครับพี่ครับตูมๆงามๆเลยครับดอกนี้ครับ บุ้ยขาไหม
อื
แข็งปกเลย
ม
อืม คุณครับพี่น้องครับเห็ดเขาไข่อยู่ในอุ้มใหม่คุณครับคุณ
หือ
เอาต้นสีดำงาม
เขาไข่สองดอกครับนี่ เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องครับสองดอกครับ ระวังมันหักเลยก่อนมันบาน
อืม
ดอกบาน พี่ครับดอกหนึ่งครับ บานคือกันครับดอกนี้ เห็ดถ่านครับพี่น้องครับกับไข่เห็ดไข่เห็ดอิหยังบุ แม่นไข่เห็ดละโงกบ่บุพี่น้อง เกิดอยู่นำกันกับเห็ดถ่านครับ
ก็เฮ็ดอะไรอยู่
เอาขึ้นมาก่อนครับมาดูแหมเอ้ยเห็ดพิษนอกไข่
พิษ
เห็ดพิษครับพี่น้องเห็ดละงากครับ เห็ดละโงกครับพี่น้องครับ ละโงกขาวแต่ว่ามันก็บานแล้วเนาะ พุ่นอีกดอกหนึ่งครับพุ่น เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับดอกงามๆเลยครับ ป่าเห็ดดินครับพี่น้องครับหลายดอกอยู่ครับ เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องครับอยู่ในอุ้ม มันดอกใหญ่เลยครับพี่น้องครับเห็ดดินเห็ดดินใหญ่บ่นี่ ดอกแข็งครับ นี่ครับสองดอกครับเห็ดเขาไข่เขียว งามๆเลยครับพี่น้อง งามสุดดอกครับพี่น้องครับ พี่ครับพี่น้องครับดอกตุ่มๆงามๆเลยครับพี่น้องอุ้ยสองดอกไอ้ก่อน เห็นบ่
มันขึ้นมากิน
ยังว่าดอกนั้นนะคือบ่เห็นเขาละ แม่นหัวก็เห็นดอก
เห็นดอกเดียวแล้วนั่น
เห็นดอกเดียว ดอกนั้นอยู่ทางหลัง ละโงกเหลืองครับพี่น้องครับดอกเดียว กำลังสิบานนั่นล่ะ เห็ดมันปูครับพี่น้องครับมันดอกใหญ่เนาะครับเนาะดอกใหญ่ดอกงาม เก็บไปผัดแมลงก่อนครับ
อืม ดอกบักใหญ่เลย
ไปเบิ่งครับพี่น้องครับใช่ล่ะ คือว่า
โอ้
โอ้ดอกใหญ่อยู่ตลาดแต่ว่าเสียดายเนาะมันบานเนาะ ถ้าแม่นบ่บานเนาะไอ้ก่อน แกงแซ่บเลยนี่ เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องครับพุ่น อยู่ในในพุ่น
อ๋อนี่ข้างใน
อีกดอกนึงครับพี่น้องอยู่ใกล้กันครับแนมบ่เห็นซ้ำที่แรก เห็ดเกลือกับเห็ดขี้เถ้าครับพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆกันสองดอก อีกครับอีกดอกหนึ่งครับ มีอีกสองดอกอยู่ใกล้กันอีกอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสองดอกเกิดคู่กันเลยครับ เห็ดละโงกเหลืองน้อยครับ เกิดอยู่ดอกเดียวขอรอ ดอกใหญ่ๆนะ น้ำกอหัวครับพี่น้องครับ ยังมา ติดหมวกอ่อนตอนหมวกติดอ่อนตอนเลยครับ น้ำหลายหลายครับพี่น้องครับ อย่างกิโลหนึ่งจังพอดอกหนึ่ง พี่น้องเป็นว่าถ้าสายๆมากคนก็เริ่มหลายครับพี่น้อง พี่น้องครับเห็ดดินดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องว่ามันเห็ดไข่ขาวมันดอกใหญ่ก้านใหญ่ครับนี่ ขาใหญ่กับดอกใหญ่ พี่ครับดอกหนึ่งครับ คือเห็ดไข่ขาวหน่อยก่อนมันดอกใหญ่ดอกแข็ง พี่ครับพี่น้องครับโดนๆครับพอเห็ดเขาไข่นะครับเนาะ นี่ครับดอกหนึ่งครับละโงกเขียวครับละโงกเขียว <laughs> ไข่เขียวครับ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหยัง
เห็ดขี้เถ้า มื้อนี้หลายแต่เห็ดขี้เถ้าเด้อครับพี่น้องครับเห็ดขี้เถ้าเห็ดเกลือครับเป็นเห็ดแกงครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดเกลือเห็ดละโงกเห็ดขี้เถ้าแหละพี่น้องแกงแซ่บครับ มีแต่เห็ดแกงเลยครับมื้อนี้ เอาไข่เขียวหน่อยครับ ดอกเขียวๆครับ มาแล้วครับดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่เขียวโดนๆจังพอนะครับเนาะ
บ่มีพิษแต่ยากัดคนเนาะ
ถ่ายยากครับพี่น้องมันเกิดอยู่ในอุ้มไม้ครับ
อืม
มีดหายครับพี่น้องครับ เห็ดกะ
ใส่ใส่มันตะกร้า
เอ้าแม่นมันเหี่ยลงทางหลังเฮ็ดจั่งใด เห็ดก็ได้เต็มกะตาแล้วครับ แต่ว่าวางไว้จั่งใดบุมีดมีดเสียจ้อย มื้อนั้นก็หักมื้อนี้ก็หายครับพี่น้องครับ
เนี่ยมันไม่ใช่ประมาณนี้ล่ะนี่แถวเนี่ย
มันบ่เห็นดอกข้อยละอายว่า สิย่างวนกลับไปเบิ่ง
บ่มาหา มาหาในก่อนเราตอนเราเก็บเห็ดก็ใครเราได้ใส่มีดบ่
ใช่ย่างย่างไปเบิ่งปะ
ไปอยู่แถวๆนี้
ไปนำหามีดก่อนครับพี่น้องครับเสียดาย มีดน้อย พอแล้วพอแล้ว เออ นี่ครับพี่น้องครับเกือบมันเสีย ย่างวนมาหาคืนครับนี่ <laughs> พี่ครับดอกหนึ่งครับ เขาไข่ตูมครับพี่น้อง อ่ะพี่ก่อน สู้เป็นคนปิดคลิป
อืม
ทำไมอ่ะ
ปิดทันโต
ทำไมอ่ะ
พูดไม่ชัด
ครับพี่น้องครับก็สิพากันเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็เห็ดมื้อนี้เนาะครับพี่น้องก็สิเป็นเห็ดรวมนะครับพี่น้องครับ ก็สิได้หลายเห็ดหลายชนิดเลยล่ะ ได้เห็ดปวกเห็ดนั่นเห็ดนี่ บางดอกก็ได้ถ่ายบางดอกก็บ่ได้ถ่ายครับก็ ไปเบิ่งอีก ไอ้นี่หนึ่งทางช่อง YouTube ท้าวขอหลอศิลาราชเด้อครับ เพราะว่าบางดอกผมก็บ่ได้ถ่ายให้ท้าวขอหลอให้น้องนัทถ่ายครับ ก็สิพากันเดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาหาย่างป่าครับพี่น้องถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้คลิปนี้ครับพี่น้องแล้วก็ถ้าบ่ทันได้กดติดตามช่อง YouTube นะครับต้นกับไอ้กรก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ให้ต้นกับไอ้กรแหน่เด้อครับพี่น้องครับ นะครับกลับบ้านก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปลอดภัยจากโควิดสุผู้สุคนครับพี่น้องรักษาสุขภาพครับพ้อกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย อือหือ <laughs>